มีน นั้นหนึ่งนะพี่มีนสูงมากทุกคนบอก
มีน้องอาขาใช่ไหม
กลางกลางขากลางขากลางอีกกลางอีกกลางอีกโอเค
โอเคได้
กลางกลางขาใหญ่เลย
ไม่ค่อยสบายนะเสียงไม่ค่อยมี
ได้ได้ได้
พี่น้องขึ้นไปไม่อีกไหม ขึ้นไปไหน พร้อมไหมคะ
ไปยังไป
ครับผม
ไปนะ
ครับ
อ่ะพี่มีนครับมาร่วมงานวันนี้หน่อยครับผม
ครับผมก็รู้สึกดีใจแล้วก็รู้สึกอ่าอบอุ่นทุกครั้งครับที่แฟนคลับมาหาด้วยที่งานนี้ครับผมก็ถือว่าเป็นอีกงานหนึ่งที่แบบอยากมาอยู่แล้วครับผม
อืมอ่ายังไงคะโดยปกติเราแฟชั่นนาฬิกาเป็น
ใช่ครับคือชอบจริงๆเป็นคนชอบใส่นาฬิกาอยู่แล้วแต่ด้วยความที่เราแบบ activity เยอะเราก็เลยแบบไม่ค่อยได้ใส่หลังๆอะไรอย่างเงี้ยครับผม
สไตล์ไหนคะที่เราชอบ
สไตล์ไหนก็จริงๆแบบ ได้ทุกแนวเลยครับแล้วแต่ว่าเราจะไปสถานที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยคือคือซึ่งมีนอะชอบแบบสายแบบพวกสแตนเลสอะไรอยู่แล้วครับ
อ่างั้นเชิญชวนแฟนๆเชิญชวนมางานมาร่วมงาน
ครับผมก็อ่างาน Central Chilom International Watch Fair นะครับผมก็สามารถมาดูในการที่ทุกคนชอบได้นะครับ
อ่าพูดถึงพี่มีนเนาะเพิ่งกลับมาจากต่างประเทศใช่ไหม
ใช่ครับ
มาจากกลับมาจากที่ไหนลูก
อ่ามีไป บาหลีแล้วก็ไทเปครับไปไทเปไป
อืม
fan meet แล้วก็แต่แบบบาหลีเป็นอีเวนต์ครับ
อืมเป็นไงคะเล่าหน่อย
ครับผมก็สนุกครับถือว่าได้พักผ่อนแล้วก็ได้เที่ยวด้วย
เที่ยวที่ไหนมากกว่ากัน
เที่ยวที่ไหนน่าจะเป็นไทเปครับเพราะแบบบาหลีอยู่แต่ในโรงแรมอะไรเงี้ยเพราะแบบมันออกไปไหนไม่ค่อยได้ครับแต่ไทเปก็ถือว่าเป็นครั้งที่สองที่ ได้ไปกินชานมไข่มุกครับชอบกิน ครับ
ไม่ได้เจอแฟนๆที่นั่นเป็นไงบ้างคะ
ครับได้เจอแฟนๆน่ารักมากครับมาแบบต้อนรับอย่างดีแล้วก็มาส่งเราด้วยครับ
ความพิเศษ ของงาน
ความพิเศษของสองงานก็งานที่บาหลีจะเป็นงานที่แบบ เกี่ยวกับน้ำหอมอะไรเงี้ยก็ถือว่าเราได้ไปเที่ยวพักผ่อนได้เจอวิวดีๆแล้วก็แบบทะเลที่สวยๆอะไรเงี้ยครับผมส่วนไทเปนี่ เป็นแบบ แต่เสียดายที่ช่วงที่ไปนี่คือฝนตกครับก็เลยแบบไม่ค่อยได้ไปไหนครับ
แต่ถือว่าเราได้ไปชาร์จแบต
ใช่ก็ถือว่าได้พักผ่อนด้วยครับ
หลังจากนี้ล่ะคะพี่
หลังจากนี้ก็ อ่าเดี๋ยวต้องติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมว่าจะมีอัปเดตงานอะไรครับแบบว่าในในค่ายของมีนเอง M Choice Artist นะครับผมแล้วก็มีเรื่องละครเมื่อตะวันลับฟ้าก็จะเป็นเวลาของดวงดาวครับผมก็ on air ปีหน้าครับ
อืมมีอะไรสามารถพูดได้บ้าง
ก็สามารถพูดได้บ้างก็ตอนนี้ยังพูดอะไรเยอะไม่ได้ครับเพราะเหมือน เหมือนยังไงเหมือนเขายังไม่ให้บอกอะไรมากครับ
แต่ว่าในส่วนของแฟนมีตจัดแฟนมีตมีอีกไหมคะ
ใช่ครับมีแต่ต้องรออัปเดตครับว่ายังไงวันไหนครับผม
อ่ะถ้าอย่างนั้นฝากแฟนๆเนาะยังไม่หายไปไหนมีละครให้ติดตาม
ใช่ครับผมก็อ่าขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับผมก็รอเลยนะครับละครเรื่องต่อไปครับละคร เอ้ยละครชื่อเรื่องว่าเมื่อตะวันลับฟ้าก็จะเป็นเวลาของดวงดาวครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผม ขอบคุณครับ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 